สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พามาดูช่างเอียว ขับรถไถนะคะ โอ้โห อย่างโหดเลย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงกำลังเทหินเททรายในวัดนะคะ เอาเอาเอา <laughs> พี่เอียว พี่เอียวอยู่ไหนงานเข้าตลอดเลย ใครอยู่ใกล้คนนั้นโดนแกล้ง อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นผัวฝรั่งหรือเปล่า พี่อะไรวะจำชื่อแกไม่ได้อ่ะ มิมล้อเล็ก เออจำได้แล้ว เอาละพี่เหี่ยวได้จับรถไถงานนี้มีมัน มันนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ รถไถเขาพัง อยู่ที่ไหนบรรลัยทุกงาน เอี่ยวลั่นทุ่ง <laughs> วันนี้ตีเล็กรับหน้าที่แทนนะคะนู่น ตีเล็กจะถือสองกล้องนะคะ ถือกล้องของพี่เหี่ยวด้วย แล้วก็กล้องของตัวเองด้วย โอ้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 ส้นผัวข่อยด้วยนั่น อ้าวสวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> คือหยอกคักแถเบิ่งไม่ตะพูสวัสดีค่ะ ก็จอดไปใส่
จอดทางเจ้า
โอเค
ดิจี้สับ รถพี่โอเคยัง
เทแล้ว
รถพ่วงเทยัง
เทแล้ว
เอาเขาเท่เหรอเขามาบ่
แมนบอ แมนบอเทไป
รถพ่วงเนี่ยยังบอก
ว่าแมนแท้เหรอบอบุญนี้มีเสียงคือจังเท่เหรอเด้
เนาะ
สามสาว
เขาเทยังเขาไม่สอง
ขบวนย่างบ่จ๊ะจ๋า
ยาวมาก
เนาะ
เนี่ยเท่เหรอบอก ท่านเท่เหรอ
เอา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 แม่นหยังนั่น
ติดแล้ว
หวาดเสียว
ดินนี้เขาทมใหม่
แมนสรอมื้อนี้สรอแต่งตัวอย่างแสบเลยสรอ <laughs> มีแต่ยูทูบเบอร์เลยนะคะนี่ อันนี้ก็หมูน้อยร้อยท่อแล้วก็ เสียดมแล้วก็เจ๊จ๋านะคะ เอาเจ๊จ๋า โอ้คือแรงแท้ โอ้ เอาขึ้นไปทั้งเทิงเลย หันแรง เอาโดนแกล้ง เอาเจ๊จ๋าเจ๊จ๋า <laughs> ก็สิเอาผานไถหยุมดังเอาได้บาดนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเทนะคะ คุณก็ไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆเนาะ กลัวช่างเอียวจะเอาผานรถไถดันตูด
แต่ว่ามันใส่น้ำกันสองอัน
ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะทุกคน มันยังน่ะพี่เอียวดุดแล้ว เอาแล้ว พังงานนี่เหรอรถ เอา เอา เข้าขาดซะเนาะ อุ้ยเสียวอะ มุนมุน เละ เละ เอา เอา แม่นหยังล่ะบัดนี้ โอ้ โหด เจ้าอายุเท่าไหร่เหรอ 27 27 อ๋อ บุญเป็นพี่อยู่สัน บุญจะได้เอิ้นถือ อ้าว ส้นงาใหม่แล้ว โอ้ ขบวนยังเหลือยาวอยู่นะคะ นู่นขบวนยังไม่ไปไหนเลย ยังเหลืออีกไกล โอเคค่ะ ยังไงก็ไปติดต่อดูชมคลิปมันๆ ต่อที่ช่องตีเล็กสายมันนะคะ วุ้นเส้นก็จะปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นคร่าวๆ ช่วงเทหินเททรายนะคะ ภาพก็จะไม่ละเอียดชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่าถ่ายอยู่ไกลนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ